รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมรายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on Wheels รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อลื่นไหลไม่สะดุด มายากลค่ะ เป็นศาสตร์การแสดงที่สร้างความบันเทิงสนุกสนานให้แก่ผู้ชมที่มาพร้อมๆกันกับความรู้สึกทึ่ง ตื่นตะลึง แล้วก็สงสัยปะปนกันไปค่ะ เราจะมาเริ่มต้นรายการนะคะ ด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจดังต่อไปนี้จดกันได้เลยค่ะ มายากลภาษาอังกฤษก็คือ magic show magic show ส่วนความบันเทิงค่ะก็คือ entertainment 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 มีคำศัพท์เพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะคะ ความสนุกสนาน amusement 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 ค่ะ ส่วนความรู้สึกที่ทึ่ง ตื่นตะลึงก็คือ amazed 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 และวันนี้ค่ะ เอพาคุณผู้ชมมากันที่ PLAYHOUSE THEATER โรงแรมเอเชียนะคะ เราจะมาพูดคุยกันกับนักมายากลชาวไทย แต่เขาก็มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะ เขาเรียกตัวเองว่า David Copperfield of Thailand ว้าว Hello, I have an appointment with คุณณฤทธิ์
Oh, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Welcome, welcome to the Playhouse.
Thank you very much.
I am David, I am the owner.
I see. คุณ David สวัสดีค่ะ I'm A.
สวัสดีครับ Nice to have you here.
I do have an appointment with คุณณฤทธิ์ Is he around somewhere?
Yes, he is. He's downstairs getting ready for his show.
Hold on, that accent. I know that accent. You're from down under.
Absolutely. Adelaide, Australia.
I see. All right. Now I actually will teach the audience a couple of words here.
And me, probably.
<laughs> โอเค เอาละค่ะ ในช่วงนี้คำศัพท์เพิ่มเติมที่น่าสนใจนะคะ appointment A P P O I N T M E N T appointment แปลว่าการนัดพบ theater T H E A T R E theater ก็คือโรงละครนะคะ ถ้าเป็นโรงภาพยนตร์ก็เรียกได้ว่า movie theater movie movie แล้วก็คำเดิม theater หรือว่าจะเป็น cinema ก็ได้ cinema cinema คำศัพท์อื่นๆนะคะ มีอีกเยอะแยะเลย แต่ว่าตอนนี้มีคำถามมาฝากคุณเดวิดค่ะ Apart from the magic show, what other forms of entertainment do you have?
We have a nightly cabaret show. We have 40 Thai nationals in the cast. We do two shows a night.
Wow.
And in our magic show, we have a very exciting shadow show.
Shadow Show S H A D O W S H O W shadow show ก็คือการแสดงที่ใช้เงาแสดงบนฉากนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยคุณเดวิดบอกว่ามี cabaret show C A B A R E T แล้วก็ show คำเดิม cabaret show ก็คือการแสดงประกอบดนตรี แล้วก็มีการขับร้องไปในตัวค่ะ
It's almost time to take you down to the theatre and meet Khun Naris.
All right, sounds good. Let's go.
Let's go. Well, very good. Here is Khun Naris, the star of our magic show.
โอ้
สวัสดีค่ะคุณนฤทธิ์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
I have to go off and do some real work. A pleasure to meet you.
Thank you.
Welcome to the Playhouse.
Lovely to meet you. Thank you.
You're welcome. Enjoy the show and enjoy our magician.
Thank you.
ขอบคุณ
โอเค
Thank you.
มากครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
Thank you David
คุณนฤทธิ์เดี๋ยวเราไปนั่งพูดคุยกันนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยครับ
ขอบคุณค่ะบาย
ครับ
ถ้าพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่หมายถึงนักมายากลนะคะ จะนึกอยู่สองคำ คำแรกเลยคือ magician M A G I C I A N magician คำที่สองค่ะ illusionist I L L U S I O N I S T illusionist ก็คือนักมายากลนะคะ คิดว่าคุณนฤทธิ์นะคะต้องฝึกฝนกันอย่างหนักสาหัสมากเลยกว่าที่จะได้รับการยกย่องจากผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ มาดูประโยคกัน I guess you have been practicing so hard to achieve such accolades from the local and international audience. มาเจาะกันที่คำศัพท์คำว่า practice P R A C T I C E practice ก็คือการฝึกฝนนะคะ ส่วนการ achieve A C H I E V E achieve ก็คือการที่เราประสบความสำเร็จนะคะ accolade A C C O L A D E accolade ก็คือรางวัลนะคะ หรือว่าความนิยมยกย่องค่ะ มายากลในแบบของณฤทธิ์ ภักดีภูเบศรเป็นอย่างไรคะ
เป็นการแสดงภาพลวงตาขนาดใหญ่นะครับ หรือ Illusion Magic ในการแสดงหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างน้อยๆ 2-3 ชั่วโมงก่อนที่จะขึ้นทำการแสดง มีการฝึกมือ ฝึกความคล่องแคล่ว
ให้มันพริ้ว
การฝึกฝนนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด
เอาละมาเก็บคำศัพท์เพิ่มเติมกันดีกว่าในช่วงนี้ ภาพลวงตา illusion I L L U S I O N สิ่งลวงตา illusory I L L U S O R Y illusory ค่ะ ส่วนข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ minor mistake M I N O R M I S T A K E minor mistake ก็คือผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบางทีเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น big mistake ก็คือข้อผิดพลาดที่มันใหญ่หน่อย B I G แล้วก็ mistake คำเดิม <gasps> big mistake เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยค้นหาคำศัพท์ต่อแล้วก็มีการแสดงมายากลรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดยบริษัท Korea LED and Equipment จำกัด โทร 0863326464 กลับมาพบกันในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันต่อกับคุณณฤทธิ์ค่ะ อะไรบ้างที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของการแสดงมายากล ฉบับณฤทธิ์โชว์ What is the highlight of your show?
Hand Shadow เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงกับณฤทธิ์
และนี่นะคะก็เป็นที่มาของรางวัล Best of Entertainer Award
คือรางวัล Best Entertainer Award เนี่ยนะครับ ปีนั้นณฤทธิ์ไปแสดงที่อินโดนีเซีย วันนั้นผมใช้ Hand Shadow
ค่ะ
และมีผู้ชมประมาณเกือบ 20,000 คน ช่วงที่เราแสดง Hand Shadow เนี่ยผมต้องอยู่หลังฉาก แล้วก็มีแสงไฟแล้วก็ขึ้นจอ
ค่ะ
และผู้ชมอยู่อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
เงียบกริบ แต่พอแสดงเสร็จปุ๊บ
นั้น
ทุกคนลุกขึ้นปรบมือ แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่ผมได้แชมป์
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกกันว่า standing ovation S T A N D I N G O V A T I O N standing ovation เมื่อกี้นี้นะคะ คุณนฤทธิ์ก็เล่าให้ฟังว่าทุกคนนี่ยืนขึ้นปรบมือใหญ่เลย
การแสดงมายากลนะครับก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันมี close up มี street magic มี illusion แล้วก็มีการแสดง mentalist คือการใช้พลังจิต
เยอะเลยพอสมควรนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันที่ close up magic C L O S E -UP MAGIC close up magic มันเกี่ยวอะไรกับการใกล้ชิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะมายากลแบบใกล้ตัวหน่อยอะค่ะ
คุณเอ๋ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า close up magic เป็นยังไง
โอเค
แล้ววันนี้พิเศษครับ เดี๋ยวณฤทธิ์จะทำ close up magic ที่ไม่เคยเห็นที่ใดในโลกมาก่อน
ค่ะ
ผมจะทำให้คุณเอ๋เนี่ยเป็นนักมายากล โดยผมเนี่ยจะเป็นผู้ชม ท่านผู้ชมมาดูด้วยกันนะครับ คุณเอ๋ช่วยตัดไพ่
ตัดไพ่
จากนี้มานี้ครึ่งหนึ่งครับ
Oops อ่ะ
ยังไม่ได้ครึ่ง เอานี้มานี้ครึ่งหนึ่งครับ พยายามไม่ได้ครึ่งหนึ่งครับ
Oopsie
เอานี้มานี้ครึ่งหนึ่งครับ สี่กองนี้คุณเอ๋ชอบกองไหนที่สุดครับ
นี่ค่ะ
ลองเปิดมาดูครับ เปิดใบบนหงายขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ
ติ้ว
ตั้งไว้เลยครับ ตั้งไว้เลยครับ
มัน
หงายเลยครับ นี่ด้วยครับ ท่านผู้ชมครับณฤทธิ์ไม่ได้มีการจับไพ่อะไรทั้งสิ้นเลยครับ เขาคือนักมายากลครับ ผมคือผู้ชมวันนี้ Close up Magic หรือการแสดงมายากลใกล้เราเล่นกัน
ค่ะ
ระยะแค่นี้
ค่ะ
แต่วันนี้ที่จะได้ดูเนี่ยเป็นมายากลชุดใหญ่ อย่างเช่นเสกมอเตอร์ไซค์มาทำคนให้ลอยจากพื้นขึ้นข้างบน
ได้คำศัพท์เพิ่มเติมกันอีกแล้วคุณผู้ชมคะ การทำอะไรให้มันหายไปหรือว่าหายไปเนี่ยนะคะ ใช้ภาษาอังกฤษคือ vanish V A N I S H disappear D I S A P P E A R disappear. The car vanished into thin air. ประโยคนี้ความหมายก็คือรถหายไปกลางอากาศเลยนะคะ อีกหนึ่งคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ การลอยตัวขึ้นไปในอากาศนะคะ ที่คุณณฤทธิ์พูดถึงไป ใช้คำว่า levitate L E V I T A T E levitate. Levitation is one of the oldest tricks in magic shows. It shows the force of anti-gravity. ประโยคนี้นะคะ ความหมายก็คือการลอยตัวในอากาศเนี่ยเป็นหนึ่งในการแสดงมายากลที่เก่าแก่ที่สุด เป็นการแสดงพลังแห่งการต้านทานแรงดึงดูดของโลกค่ะ
แล้วก็มายากลเนี่ยก็ยังมีเสี่ยงตายมายากลมัดเชือก
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าได้ชมต้องตื่นเต้น แล้วก็ตกใจหายใจแทบไม่ออกเลยค่ะ ภาษาอังกฤษ breathtaking B R E A T H T A K I N G breathtaking ค่ะ หรือว่าจะพูดว่าการแสดงนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่ขี้กลัวก็ได้นะคะ This show is not for the faint-hearted. แล้วหัวใจของการเล่นมายากลอยู่ที่ไหนล่ะคะ เราก็จะมาถามคุณณฤทธิ์ต่อเลยค่ะ Then what is the hidden secret of performing a magic show?
ผมคิดว่าการใช้สายตาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เพราะสายตาของนักมายากลเนี่ยเราจะสามารถสะกดผู้ชมให้คล้อยตามไปกับสิ่งที่เราอยากแสดงให้กับท่านผู้ชมได้ชม
เพิ่มเติมคำศัพท์กันนะคะที่น่าสนใจในช่วงนี้เนี่ยความลับที่ซ่อนอยู่ hidden secret H I D D E N S E C R E T hidden secret สิ่งที่ทำแล้วนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นจริงได้เนี่ยก็คือ make believe M A K E hyphen B E L I E V E make believe โอ้โห ชักอยากจะเห็นแล้วนะคะ การแสดงโชว์จริง ๆ นะคะ ขออนุญาตให้คุณณฤทธิ์พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ด้วยความยินดีครับ
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนเวทีเลยบุกเวทีเลยมานั่งคุยกันเพิ่มเติมกับคุณณฤทธิ์นะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการแสดงมายากลแล้วเนี่ยอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของคุณณฤทธิ์เลย hand shadow มันเป็นยังไงเอ่ยคะ
ใช่ คือ Hand Shadow เนี่ยมันเป็นการใช้ความสามารถของมือนะครับทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ผมใช้เวลาในการฝึกฝนเนี่ย
ค่ะ
เกือบ 3 ปี มาพัฒนาเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ยมีการแสดงที่ชุดว่า Singing Hand ทำมือเป็นรูปศิลปินต่างๆ แล้วก็ลิปซิงค์เสียงเข้าไป
Where is the origin of this hand shadow technique? ที่มาของ hand shadow นี้คือมาจากที่ไหนคะเนี่ย
คือสำหรับตัวณฤทธิ์เองนะครับผมเห็นว่าที่มันเก่าแก่ที่สุดเนี่ยมาจากที่อียิปต์ชาวอียิปต์โบราณ ซึ่งศิลปะแขนงนี้เป็นศิลปะชั้นสูง เขาใช้ต้อนรับแขกเมืองของพระราชา
The art of hand shadow technique was inherited from the ancient Egyptians. ประโยคนี้เนี่ยนะคะมีคำศัพท์ที่อยากจะให้จดจำไว้ Ancient โบราณนะคะ Egyptian ก็คือชาวอียิปต์ A N C I E N T E G Y P T I A N Ancient Egyptian ส่วน inherit I N H E R I T inherit ก็คือสืบทอดค่ะ ปัจจุบันนะคะในประเทศไทยเนี่ยมีผู้แสดงศิลปะแบบนี้เนี่ยอยู่มากน้อยแค่ไหนเรามาถามคุณนฤทธิ์ต่อ
จริงๆแล้วการแสดง hand shadow ในประเทศไทยพูดได้เลยครับว่ามีณฤทธิ์แสดงอยู่คนเดียว
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชมการแสดงของคุณนฤทธิ์เนี่ยจะต้องถึงกับแบบว่าอึ้งเป็นการสะกดจิตได้นะคะ mesmerize M E S M E R I S E หรือว่าจะเป็น Z E ก็ได้นะคะ แปลว่าทำให้ตะลึงหรือว่าสะกดจิตค่ะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือ hypnotize H Y P N O T I S E hypnotize สำหรับตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเนี่ยยังมีคำศัพท์แล้วมีความตื่นเต้นมาฝากคุณผู้ชมนะคะ การแสดงของคุณนฤทธิ์เดี๋ยวเราจะได้ดูกันด้วยค่ะ มาพูดถึงเรื่องของละครเงามือเพิ่มเติมนะคะ อยากจะทราบจังเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเปลี่ยนบ่อยไหม ถ้าถามเป็นภาษาอังกฤษ How often do you change the storyline?
ตอนนี้ผมมีประมาณ 7 เรื่อง แต่ว่าถ้าตามหลักแล้ว 1 ปีเนี่ยควรจะเปลี่ยน 1 เรื่อง
มาดูเรื่องของอุปกรณ์กันบ้าง การแสดงละครเงามือเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรบ้าง อุปกรณ์พิเศษนะคะ special equipment S P E C I A L E Q U I P M E N T special equipment มีอุปกรณ์พิเศษอะไรบ้างในการแสดงไหมคะ
สองส่วนครับก็คือส่วนของแสงและก็ส่วนของที่รับก็คือจอ
คุณนฤทธิ์พอที่จะสอนแบบเบสิกให้หน่อยได้ไหมเอาเป็นสัตว์แบบง่ายๆเลย
เอาเป็นกระต่าย
กระต่ายอะ
เริ่มต้นด้วยตัวกระต่ายก่อนนะครับเอานิ้วโป้งอย่างนี้ครับแล้วขึ้นมาอย่างนี้ให้อยู่ลักษณะนี้ครับ อีกมือทำเหมือนปืนครับอันนี้ถ้าเกิดเรามองเนี้ยไม่เป็นรูปแต่ถ้าขึ้นจอเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็น
ไม่เป็น กระต่ายเลยเหรอคะ
กระต่าย
รู้จักความสามารถพิเศษทั้งสองด้านของคุณณฤทธิ์กันไปเรียบร้อยแล้ว เอขอย้อนมาที่การมาเปิดโรงละครแห่งนี้กันบ้างนะคะ ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนกันเอ่ย
ก็หลังจากที่ณฤทธิ์ออนสายเดินทัวร์ทั่วประเทศและก็ไปต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าที่อยู่กรุงเทพบอกว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้กลับมาที่กรุงเทพบ้างเพราะว่าไม่มีโอกาสได้เดินทางไปบังเอิญ partner ของผมคุณเดวิดที่เจอตอนต้นรายการเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างผมก็เลยคิดว่าเรามีโอกาสได้ทำงานกับมืออาชีพทำให้สิ่งที่เขามีกับสิ่งที่เรามีมารวมกัน
ค่ะ เปิดการแสดงมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย How long has the show been running?
ก็สำหรับณฤทธิ์โชว์นะครับเราเป็นน้องใหม่ของการท่องเที่ยวเพิ่งเปิดได้ประมาณ2เดือนกว่าครับ
แล้วมีการแสดงกี่รอบต่อวันคะ
คือที่ Playhouse แห่งนี้นะครับรอบกลางวันเนี่ยจะมีณฤทธิ์โชว์รอบบ่าย2และรอบ5โมงเย็นส่วนของคาบาเร่โชว์ก็จะเป็น2ทุ่มและก็3ทุ่ม
เป็นกำลังใจให้คุณณฤทธิ์นะคะ ขอให้ผู้ชมเนี่ยเต็มทุกรอบเลยนะคะเต็มโรงละครแห่งนี้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คราวนี้เนี่ยผู้ชมเต็มทุกที่นั่งภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร Full house F U L L H O U S E full house คือบ้านหลังนี้เต็มเลยไงคะก็คือคนดูเต็มไปหมดเลย
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
หรือว่าอีกคำหนึ่งตัวย่อที่เรามักจะได้ยินที่อเมริกา SRO Standing Room Only ก็คือมี room มีพื้นที่ไว้ให้ยืนเท่านั้น เอาละค่ะ พูดได้เลยนะคะว่าโรงละครมายากลแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ So this is the new hotspot of Bangkok. Very interesting indeed. การแสดงใกล้จะเริ่มแล้ว เอจะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณณฤทธิ์มาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จองที่นั่งหน้าเวทีไว้ให้เอด้วยเดี๋ยวเอจะไปเตรียมตัวชมการแสดงนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับว่าสิ่งมหัศจรรย์มีจริง ถือไพ่ตัวนี้ไว้ครับ ดูแล้วก็จำเอาไว้ครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้วยครับ ดูแล้วก็จำเอาไว้นะครับ ทีนี้เอาไพ่ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ โอเคครับทีนี้คุณเอช่วยถือไพ่ทั้งกองเลยนะครับแล้วก็สับไพ่เลยครับ สับไพ่เลยครับ เลยครับ ขอเสียงปรบมือคุณเอด้วยครับ ครับ ไพ่ที่เลือกไว้เป็นเลขอะไรครับ4หัวใจ6 4หัวใจครับ
สนุกสนานกันมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มหัศจรรย์จริง ๆสำหรับการแสดงมายากลและศิลปะละครเงามือในวันนี้ค่ะ ซึ่งเอกก็ต้องขอขอบคุณ โรงละครมายากลณฤทธิ์โชว์มากๆ แล้วก็ได้ให้โอกาสนะคะ เอเข้ามาค้นหาคำศัพท์ แล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีเคล็ดลับมาฝากนะคะทำให้คุณผู้ชมนี่เก่งขึ้นในเรื่องของภาษาอังกฤษมาดูเทคนิคกันเลย วันนี้เนี่ยเราจะมาย้ำกันที่ 2 คำนี้ค่ะ มีคำว่า awesome A W E S O M E awesome แล้วก็มีคำว่า awful A W F U L awful สองคำนี้บางทีนี่สับสนกันนะคะ หรือว่าจำผิดค่ะ เพราะว่าความหมายตรงกันข้ามค่ะ อย่างเช่นคำว่า awesome เนี่ยแปลว่าอะไรที่มันสุดยอดเจ๋งไปเลยนะคะ ยอดเยี่ยมเลย ส่วนคำว่า awe เนี่ยนะคะจะหมายถึงความน่าเกรงขาม หรือว่าเป็นอะไรที่มันน่าตะลึงอึ้งทึ่งไปค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า awesome สุดยอดเจ๋งจริงๆ This magic show is awesome. This magic show is awesome. การแสดงมายากลชุดนี้นี่สุดยอดยอดเยี่ยมเจ๋งมาก ๆ เลยค่ะ เอาละแล้วคำศัพท์ตรงกันข้ามนะคะคำว่า awful A W F U L awful คำนี้นี่แปลว่าโอ้โห แย่มากเลย ไม่ดีเลย หรือว่าอาจจะเป็นเลวร้ายก็ได้นะคะ นั่นก็คือความหมายของคำว่า awful. Johnny's behavior is awful. แย่จริง ๆ เลยนะคะ ความประพฤติของจอห์นนี่เนี่ยเลวร้ายมากเลย ไม่ดีเอาซะเลยค่ะ ห้ามเป็นแบบอย่างเป็นอันขาดค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on Wheels แล้วนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามชมอย่าลืมนะคะ สามารถที่จะชมเทปย้อนหลังได้ที่ YouTube ของเรา หรือว่านะคะแวะมาติชมกันได้เลยที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป See you again next time English on Wheels สวัสดีค่ะ